ไทยบายดาวสวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ปกติที่ร้านดาวจะปิดวันอาทิตย์และวันจันทร์ วันนี้ดาวจะพาไปดูว่าที่ร้านดาวใช้สินค้าไทยอะไรบ้าง แล้วก็ดาวสั่งมาจากไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของของดาวนะคะ แล้วเปิดมาก็จะเจอตู้เย็น ตรงนี้ดาวจะเก็บไว้เก็บผักค่ะ ซื้อผักมาเก็บไว้ แล้วก็ไก่ดาวจะต้องทำการละลายน้ำแข็งก่อนที่ดาวจะใช้ พรุ่งนี้ดาวต้องหั่นไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องสำหรับใส่อาหารของดาวค่ะ แล้วก็จะมีถังแก๊ส2ถัง ในรถก็จะมีอีก2ถังนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นช่องแช่แข็งของดาวค่ะ ซึ่งวันนี้ดาวเพิ่งสั่งของมา แล้วไก่ดาวสั่งมาจากไทยนะคะ เป็นไก่ไทย ดาวเคยลองของประเทศอื่นนะคะ แต่ดาวไม่ชอบ ดาวว่ามันรสชาติไม่เหมือนกัน แล้วนี่ก็คือกุ้งค่ะ กุ้งดาวสั่ง Black Tiger ไปนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่มีดาวใช้ไซส์ 16-20 ส่วนข้างๆดาวจะเอาไว้เก็บกุ้งค่ะ พรุ่งนี้จะมีอีกบริษัทหนึ่งมาส่งกุ้งค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องใส่อาหารของดาวค่ะ จะมี3ชนิด จะมีกล่องใส่สำหรับผัดไทย แล้วก็สำหรับผัดต่างๆ และใส่น้ำแกงต่างหาก และใส่ข้าวต่างหากค่ะ แต่ละไซส์จะไม่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นมาม่าค่ะ มาม่าดาวลองมาหลายยี่ห้อนะคะ แต่ดาวชอบมาม่ายี่ห้อนี้ที่สุดค่ะ 1ห่อก็12 โครนได้ค่ะ 12 โครนตกราคาที่บ้านเราประมาณ 60 บาท ถัดมาก็จะเป็นกะทิค่ะ ยี่ห้ออร่อยดี ดาวลองมาหลายยี่ห้อเช่นกันค่ะ แต่ดาวชอบยี่ห้อนี้มากที่สุด คือไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มค่ะ เพราะว่าดาวคิดว่าเขาผสมน้ำมาให้แล้ว แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ดาวเคยสั่งยี่ห้ออร่อยดีเหมือนกัน แต่ว่าด้านในจะไม่เหมือนกัน ด้านในจะเหมือนน้ำผสมแป้งอะค่ะ ดาวก็สงสัยว่า เอ๊ะ ยี่ห้ออร่อยดีนี่เขาปรับปรุงสูตรหรือเปล่า มีแอบนอยนะคะ อยากจะเปลี่ยน แต่ว่าดาวก็เลยสังเกตว่าแพคเกจจิ้งทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลย ทำไมมันไม่เหมือนกัน จนดาวมาเอะใจตรงเนี้ยค่ะ Product of Thailand ล็อตนั้นอะที่มีปัญหาล็อตนั้นที่มีแค่น้ำแล้วก็แป้งอะอันนี้ดาวไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ Product ล็อตนั้นอ่ะจะเป็น Product of ประเทศอื่น ซึ่งไม่ใช่ไทยแลนด์ ดาวก็ส่งคืนร้านค้าที่ดาวสั่งมา แล้วดาวก็บอกเขาว่าต่อไปนี้ จะรับเฉพาะ Product of Thailand เท่านั้น อันนี้คือ ซอสมะขาม อันนี้คือยี่ห้ออร่อยดีนะคะ ดาวเพิ่งลอง เพิ่งได้วันนี้วันแรก ปกติดาวใช้ของคุกแบนตาไก่ น้ำพริกเผาดาวก็ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ น้ำพริกเผาดาวใช้ใส่น้ำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงและก็ต้มยำ ส่วนเส้นผัดไทยดาวใช้ยี่ห้อนี้ ฮาวฮาว 3 มิลลิลิตร แต่ว่าเขาว่าเขาเหนียวเขามีความเหนียวความนุ่มเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดาวจะขึ้นราคาให้นะคะ เพราะว่าดาวจำราคาไม่ได้ แล้วที่ร้านดาวอ่ะจะทำผัดไทย gluten free เพราะว่าจะมีลูกค้าบางท่านน่ะไม่แพ้กลูเตน แล้วเวลาดาวทำอ่ะ ดาวจะใช้ซอสสำหรับ gluten free โดยเฉพาะตัวนี้ค่ะ ราคาก็ 70 โครนค่ะ 350 บาทบ้านเรา แพงมากค่ะ แล้วใช้ได้ไม่กี่ครั้ง แต่เพื่อลูกค้าค่ะ เราทำได้ แล้วน้ำซอสมะขามเราอะที่ดาวสั่งมาเยอะเพราะว่าดาวจะทำผัดน้ำซอสผัดไทยเองบ้างบางครั้งค่ะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดไม่ทันดาวก็จะดัดแปลงเป็น ซอสพันท้ายนรสิงห์ผสมกับซอสมะขามค่ะ แต่ดาวเพิ่มน้ำตาลปี๊บเข้าไปด้วย แล้วก็ผสมกับ mix ซอสที่ดาวใช้ คือต้องแล้วก็ชิมให้ได้รสเปรี้ยวหวานค่ะ ชิมเอาที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนพริกแกงดาวจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตาคุกแบนใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ แต่ชอบคุกแบนมากที่สุด อันนี้แล้วแต่ความชอบของแม่ครัวนะคะ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ก็ต้องแล้วแต่ที่เราสะดวกด้วย แล้วก็ซีอิ๊วดำดาวใส่ mix ซอสของดาวอะค่ะ mushroom sauce ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมดาวใช้สำหรับผัด ทำไส้ปอเปี๊ยะแล้วก็ mix ซอสของดาวเองค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ไร่ทิพย์ จะเป็นพวก น้ำตาลแล้วก็พริกค่ะ แต่อันนี้จะไม่ได้มาจากไทยนะคะ เป็น เห็ดหูหนูซอยค่ะ เอาไว้ใส่ทำไส้ปอเปี๊ยะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวดาวจะขึ้นราคาให้นะคะ เพราะดาวก็จำราคาไม่ได้ แล้วก็ส่วนเอกของงานนี้เลยค่ะ คือผงรสดี แซ่บนัวที่ครัวรสดีค่ะ จะมีช่วงต้นปีค่ะ ที่ว่ารสดีไม่สามารถนำเข้าทางยุโรปได้ เพราะว่ามี ส่วนผสมที่เกินมาตรฐานที่เขากำหนด แต่ตอนนี้สามารถเข้ามาได้แล้ว คิดว่านะคะ ก็ถ้าใส่มากก็คอจะแห้งหน่อยก็ควรจะที่จะระวังนิดนึงนะคะ มิกซอสของดาวดาวจะใช้ ซอสหอยนางรมตามแม่ครัว ส่วนโซย่าดาวก็จะเป็นยี่ห้อตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ก็จากไทยเรานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น อะไรเนี่ย เอ้ย นึกไม่ออก สับปะรด นี่คนภาคก็จะไม่เป็นสับปะรดแล้วนี่ อันนี้ก็มาจากไทยเหมือนกันค่ะ Product of Thailand กล้องไม่ชัดนะคะเนี่ย ทำไมหล่อนไม่ซูมให้เนี่ยฮะ ถัดมาก็จะเป็น หน่อไม้ หน่อไม้ยี่ห้อนี้ ดาวมีความรู้สึกว่าเขาอ่อนค่ะกินได้หมดเลย คือไม่แข็ง ดาวเคยใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง ดาวรู้สึกว่า เขาแข็ง เขามีความแข็งอยู่ ความแข็งกระด้างอยู่ ความไม่น่ารักอยู่ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ ดาวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ดาวใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าดาวชอบ ทุกอย่างที่ดาวซื้อคือดาวลองมาหลายยี่ห้อแล้วดาวชอบค่ะ ดาวก็เลย เอาอันที่ดาวชอบดีกว่า แล้วอันนี้คือวุ้นเส้นที่ดาวใช้สำหรับ ทำปอเปี๊ยะ ซึ่งที่เนี้ยมันมีให้เลือกไม่เยอะค่ะ อันนี้ดาวจำเป็นต้องใช้ ก็ จบการรีวิวเท่านี้นะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวดาวใช้ยี่ห้อนี้นะคะใช้ดีมากค่ะ อันนี้คืออันนี้ดาวยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ดาวซื้อมาตุนไว้เฉยๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียอีกเราจะได้มีไว้เลย เปลี่ยนได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้คือตัวที่เสียแล้วที่ดับอนาถไปแล้ว ส่วนว่าด้วยเรื่องของข้าวนั้น ดาวใช้ยี่ห้อซันลีค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิจากบ้านเรา ราคาจะตกถุงหนึ่ง275 โครนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,350 บาทได้ อันนี้ 18 กิโลนะคะ ใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ แต่ชอบยี่ห้อนี้มากที่สุด ย้ำอีกครั้งนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ อันนี้คือบิลที่ดาวได้มาวันนี้นะคะ วันนี้ดาวต้องจ่าย 7,881 โครนค่ะ ภายใน 2 อาทิตย์ และที่สำคัญนะคะ บิลที่เราได้มาเราจำเป็นจะต้องเก็บไว้ในตรงที่ที่เราขายของค่ะ ถ้าเราขายในฟู้ดทรัคเราก็ต้องเก็บไว้ในฟู้ดทรัคนะคะ ถ้าเราเปิดร้านอาหารบิลทุกบิลจะต้องเก็บไว้ที่ร้านอาหารเช่นกันค่ะ เพราะเวลาที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจ เราจะต้องมี บิล เพื่อไปยืนยันว่าสินค้าที่เราสั่งมามาจากร้านที่ทางกระทรวงสาธารณสุขรับรองเท่านั้นค่ะ และกระทรวงสาธารณสุข เขาแนะนำดาวว่า ถ้าดาว จะสั่งซื้อสินค้าที่ไหนดาวจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิก ของบริษัทนั้นๆ เพราะถ้าสินค้ามีปัญหาเกิดมีปัญหา ทางบริษัทเขาจะได้เรียกเก็บสินค้าคืนได้ง่ายค่ะ คือสินค้าทุกอย่างที่เราซื้อมาจะต้องมีที่มานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะปลูก ถั่วงอกเอง เราจะต้องอธิบายเขียนอธิบายว่าเราปลูกยังไง มีความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่ คือเราต้องอธิบายขั้นตอนในการปลูกอะค่ะ แต่ว่าดาว ซื้อเองน่าจะง่ายกว่าค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเป็นแม่ครัวนะคะ ในการที่เราขายอาหารให้กับลูกค้า คือเราต้องรู้ว่า อาหาร ในกล่องนั้นๆมีส่วนผสมอะไรบ้าง ถ้าเกิดลูกค้าแพ้ อย่างเช่นกลูเตนอย่างเงี้ย เราต้องรู้ให้ได้นะคะว่า อาหารที่เราทำไปมีกลูเตนไหม เราต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ แล้วเราจะสามารถตอบลูกค้าได้ค่ะ เพราะบางทีลูกค้าจะมีอาการแพ้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแพ้นม บางคนแพ้แป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นการเป็นแม่ครัวก็ไม่ได้ใช่ว่าจะง่ายนะคะ เราต้องรู้รายละเอียดของอาหารของเราด้วย ว่าซอสแต่ละอย่างมีส่วนประกอบและส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนนี้ก็คือหลังบ้านของดาวเองนะคะ ใน พื้นที่ของบ้านหลังเล็กๆของเราสองคน เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพา อาจจะไม่ใช่คลิปหน้าค่ะ อาจจะเป็น คลิปใดคลิปหนึ่งจะพาเป็นโฮมทัวร์บ้าน บ้านหลังนี้ดาวกับแฟนซื้อมาได้7 ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านเก่าแล้วก็ ซื้อมารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลย แล้วคนที่ทำก็คือแฟนดาวเองค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ลาไปด้วยรถฟู้ดทรัค ของเราเอง สวัสดีค่ะ